เออได้ละ อืม มาไปดูกัน ค้างเลย อ่ะ ไปฝั่งอะไรนะไปฝั่งอะไรนะ
ฝั่งแดง
ฝั่งแดงมาเรามาลุ้นกัน
เกมได้แดงอยู่แล้ว
เฮ้ย
วิ่งมาสมดุลกัน
สมดุลอะไรไหน อ้าวทำไมมันให้เลือก เฮ้ยกระตุกโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เอาสมัครเข้าทีมทำไมเป็นสีฟ้าวะทำไมทำไมต้องมาเลือกฝั่งเนี้ย
มันให้สุ่มไม่ให้สุ่ม
อ๋อ อันนี้อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน อ่า กดเข้าไป หนึ่งสอง ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ยเราได้สีฟ้า
คนละทีม
เอ้ย นี่มันสงครามภายในปะเนี่ย
ดีแล้วแหละคนละทีมจะได้มัน
<laughs> ได้ได้ได้ สีฟ้าสีฟ้าไหน ไหนเรามาดูดิเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเปิดกี่โมงเนี่ย ยังยังยัง บ่ายสามใช่ปะประมาณบ่ายสามโอเค เรามาดูของกันครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ไปอธิบายได้ไหมเนี่ย
ๆน่าจะได้มั้ง
<laughs> น่าจะได้ เนี่ยที่เราต้องเก็บนี่นี่นี่ผมนี่เลยผมเทพี ปีกนี่ไม่ต้องแล้วอันเนี้ยมันซื้อก็ได้เลยนี่หว่าใช่ปะมันมี เดี๋ยวนะ โอ้เขาส่งอะไรมาให้ เยี่ยมไปเลย ไหนเรารับเอ้ยแมวเหมียวนี่มันถาวรไหมเนี่ย
น่าจะถาวร
ถาวรเหรอ เรารับไปดิ อ่ะแลกอีกแลกอีกยังยัง ยังยัง ทำไมมันแหลกวะ รับแล้วไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเซิร์ฟมันแหลกอ่ะโอ้ย
มันรับไม่ได้ทุกคนอ่ะ
เนาะ เอาอันนี้รับได้เฉย เรามาสุ่มกันครับเอ้าได้ยา เฮ้ยเฮ้ยได้ได้เมื่อกี้เห็นอะไรแป๊บๆได้หัวหัวมียังวะดูแป๊บ หัวน่าจะมีแล้วนะ ถ้าหัวมีแล้วก็ โอเคมีแล้ว ขอสุ่มให้ได้พวก เออนั่นแหละมีสามเดี๋ยวมีสามอัน มีสามอันมีสามอัน มันมีอะไรนะถุงมือปะหรือรองเท้าวะ
ใช่
นี่ไงเราครบแล้ว ปอกขาโอดินเรายังไม่มีเราต้องสุ่มไม่ได้รองเท้า มา เฮ้ยเอาได้ที่ได้โอ้ยยินดู น้ำตาจะไหล ไปเราได้แล้ว เราได้แล้ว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 เยี่ยมโอ้โหมาดวงจริงว่ะ ดวงมาว่ะ โอ้ผสมเลยครับตอนนี้ ถุงมือไม่รู้ได้หรือยังนะ เฮ้ยบอกบอกแขน <laughs> ไปบอกถุงมือเฉย ยังไม่ได้ไม่ได้ แต่มันอันนี้ได้อันนี้แล้วไงแต่ มันต้องเอาอีกอันนึงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอให้ได้อ่ะหัวใจวันดีอีกอันนึง เฮ้ยได้จริงไปไปได้จริงไป
อืม
เฮ้ยโอ้โหเอาว่ะ เอาว่ะ เฮ้ยเฮ้ยผสมได้เอาว่ะ ครบ โอ้โห แต่มันก็ยังไม่ครบเซตเปล่าวะ ใช่ใช่ใช่มันยังไม่ครบเซต มันขาดอะไรอ่ะ ขาดอะไรอ่ะไป หลังปะ
น่าจะใช่
เออหลังหลังหลัง หลังใครชวนเนี่ยเพิ่งครับ โอ้หลังมีตั้งเจ็ดสิบห้าวันสบายชิวๆ <laughs> เนี่ยไป เนี่ยได้ละโอ้โห น้ำตาจะไหลนะฮะ ของครบอย่างนี้ก็สบายแล้วจริงๆเรามาดูของกันก่อน ไอ้พวกนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีสี่เรามีกี่ point วะเราไม่ได้ดูเลย ไอ้อนุบิดอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ ดูตรงไหนวะ นี่ไง <laughs> มีศูนย์ point มึงไปทำอะไรวะเนี่ย โอ้มีตั้งสองร้อยกว่าอัน แลกอะไรเฮ้ยหมวกมียังวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดูหมวกแป๊บ รู้สึกหมวกจะไม่มีใช่ไหม หมวกหมวก เฮ้ยมันต้องดูอย่างนี้ดิมันถึงจะรู้ ไอเซตเนี้ยเออ เนี่ยมีแค่เสื้อโอเครู้เรื่องแลกหมวกเลยครับรออะไร แลกของยาวๆเดี๋ยวดูก่อนอันไหน โอ้โหโอ้โหรองเท้านี่ก็อยากได้หมวกนี่ก็อยากได้ โอ้ยเลือกไม่ถูกว่ะ อ่ะ นี่ก่อนแล้วกัน เอ้ามันก็แลกได้เหมือนกันนี่หว่าเอาแลกไปเลยเอาแลกไป โอ้โหได้ คุ้มบอกเลยว่าคุ้ม เหลือปีกปีกปีกมันต้องเอาถุงมือเดี๋ยวเดี๋ยวถุงมือนี่เปล่าวะแล้วมันต้องเอาจากไหนอะ ใครส่งของขวัญมาโอ้โหไปเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนโอ้โหนี่ไง เฮ้ยเอามีครบเซตแล้วนี่หว่า โอ้โหครบเซตโอ้โหเยี่ยมเยี่ยมหืมเซตนี้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มามาอันไหนมีอีกอันไหนมีอีกแลกให้หมด <laughs> ดูก่อนดูก่อนดูก่อน โอเคไม่มีไม่มี อันนี้แลกไปแล้วมั้งน่าจะมีอยู่แล้ว อนูบิสไม่อะไม่มีแล้วแลกหมดแล้วอันนี้ก็มีแล้ว อันนี้ล่ะเนี่ยต้องซื้อเหรียญน่ะ ไปถ้าถ้าซื้อเหรียญทองก็ ก็แลกแลกครบหมดเลยป่ะใช่ไหม
น่าจะใช่
เดี๋ยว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 นะเหรียญนี้อะ มันใช้เหรียญทองทั้งนั้นเลยเนี่ย
โอ้โห
เนี่ยเหรียญทองทั้งนั้นเลยอะ อ่ะไหนเราดูที่ร้านค้าดิ เนี่ยใช้เหรียญทองทั้งนั้นเลยเนี่ยโอ้สบายว่ะมีโอ้โห โอ้โห สบายจริงๆแล้วคูณสองอยู่ด้วย เนี่ยครับก็รีบๆเติมมัน เนี่ยโอ้โหแลกได้หมดทุกอันน่ะจริงๆคิวอะบอกเลยเนี่ยเนี่ยโอ้โหไอ้ไอ้นี่ เหมือนเคยมีนะอันนี้แต่แลกแลกไป ดี เอ็กซ์ พี ไปแล้วอ่ะ ไป
อืม
เราแลกไป ดี เอ็กซ์ พี ไปแล้วว่ะ
เอาเหรอ
เออแลกมันมีอยู่สี่สิบกว่าอันเราแลกไปแล้ว โง่เลยครับคนนี้โชว์โง่เลยคนนี้ <laughs> รู้สึกเสียดายนะแต่ไม่เป็นไรนั่งเก็บใหม่ก็ได้ อืมเพราะอันนี้มันแลกก็แลกได้เพราะอุ๊ยแบตจะหมด เดี๋ยวนะแบตแบตโน้ตบุ๊กจะหมดเดี๋ยว น้ำยานี้อ๋อปีกนี้มีแล้วใช่ป่าวะเราว่าน่าจะมีแล้วนะ น่าน่าจะเก็บแล้วแหละไอ้ปีกนี้ เท่าที่จำได้ดูแป๊บ นี่ไงมีแล้วนี่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอเคนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีอยู่แค่นี้นะครับมาเปิดอะไรเล่นๆเฉยๆครับมาดูว่ามันมีแพทอะไรมาใหม่บ้างก็มีอยู่แค่นี้ครับเดี๋ยวเปิดใบสามเดี๋ยวก็เจอกันบ๊ายบายจุ๊บๆ เอ้าเวนกดเริ่มไปแล้ว ผมกดเริ่มไปแล้วเนี่ยเวนละเราไม่ได้เรามันจะได้ point ไหมเนี่ยปึ๊บ โอ้โห ได้อยู่พี่อยู่ฝั่งไหนเนี่ยสีอะไร อ้าวผมอยู่สีน้ำเงิน นั่งรอเลยคราวนี้ พี่ผมอยากรู้นะตอนนี้เราเล่นเซิร์ฟอะไรกันอยู่ เราเล่นเราเล่นเซิร์ฟอะไรกันอยู่ พี่ดูดิพี่พี่ดูพี่ดูพี่ดูหน้าด่านดิเห็นปะเป็นรูปอะไรเนี่ยเป็น ใช่ คือแบบอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยเดี๋ยว ดวงดีไปป่ะพี่ ได้ด่านจิ๊กซอว์ ด่านจิ๊กซอว์พี่ เฮ้ย ได้เยอะดีครับ วันนี้ได้เยอะแน่นอนมา นำก่อนได้เปรียบหรือเปล่าวะ โอ้โหดูเสกดูเสกโอ้ยโดนชน โอ้พี่เต้ ไปแล้ว เฮ้ยทำไมกดไม่ติดวะ เร็ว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 โอ้โหหมึก ไปหมึกไป โอ้โหเสกมึงจะปล่อยมันทำไมนักหนาวะเนี่ย เวรละโดดโอเค อุ้ย แม่งเอ้ยแม่ง เกวชนแม่งเลยมามา ปึ๊บเฮ้ย เฮ้ยทำไมผมเหยียบไม่เอ้าผมเหยียบไม่ทันใช่ไหมเนี่ยเอ้าผมชนะ เอ้า งง ผมได้สามเฮ้ยผมได้สามสิบเองอะ ใช่เฮ้ยมันไว แต่มันจะสุ่มมาดิ นั่นดิอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ เอามา ไม่เจอครับ อ๋อไม่เป็นไรครับ อืม ขอเจอด่าน เยี่ยมเจออีกแล้ว เจอไหมพี่ เฮ้ยผมเจอแล้วเนี่ยผมเจอด่านจิ๊กซอว์อีกแล้ว <laughs> มีรอยครบสิบคนเลยนะ ผมว่าลงก่อนแล้วได้เปรียบถูกแล้ว ผมว่านะ นี่เหลือก็หลบเทพเอา แล้วก็แดดไก่เอาที่เหลือ ได้อยู่นะผมว่าแดดแดดได้อยู่ถ้ามัน มา เมื่อกี้โอ้ยยามาอุ้ยมาแล้วมาแล้ว คุณต้องเข้าก่อนคุณต้องเข้าก่อนคุณต้องเข้าก่อน ไม่ได้แดกหรอก โดด ยาวๆ ปึ๊บเรียบร้อยเข้าโอ้ยได้เจ็ดสิบห้าเลยอะ หรือเปล่าวะเอาไม่ใช่นี่มัน ที อาร์ ไอ้บ้า เอ้าเหรอครับโอเคโอเครอรอผมแป๊บนึงจบละจบละ ยังไงสีฟ้าชนะครับรอบนี้ สีฟ้าเยอะกว่า โอ้ได้แล้วเว้ยมา โอ้ได้เจ็ดสิบสองครับ โอเคครับ ทำไม ที อาร์ อี พี ได้เยอะจังเลย ได้เป็นพันเลย เนี่ยมารอบนี้เนี่ยคือตอนเนี้ยคือของผมอะ พอยอะพอยสะสมคือมีเก้าพันเก้าร้อยเก้าเอ้ยเก้าสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เลข ด่านหนึ่งเอ้ยผมว่าเอาด่านที่มัน พี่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 ไม่เคยเล่นด่านไหน เอาเหรอครับ เอาด่านหนึ่งแล้วกันพี่หนึ่งหนึ่งสองสาม เออ ออกไหมพี่ ผมว่าห้องสามดีกว่าพี่ ดิหนึ่ง เจอ เจอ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  ผมนั่งเก้าอี้ เนี่ย ได้เวลาได้เวลา พี่ต้องเกตรอบท้ายอ่ะ พี่ต้องเกตรอบท้ายให้ได้ พี่เกตรอบท้ายได้เนี่ยพี่สบายแล้ว ใช่ครับ ผมเล่นประตู <laughs> พี่ดูยังไงง่ายผมเล่นไม่เป็นเลย ใช่ครับผมก็เลยเล่นด่านนี้แล้วกันง่ายดี ยิ่งแบบเป็นเน็ตดำนี่ สบายจะ แบบทำสถิติได้เลยอ่ะ เอาพูดออกคลิปนี่หว่าเวรละคนเขาจะด่าผมเนี่ย ผมไม่ได้เน็ตดำนะครับ <laughs> ไม่เชื่อดูเน็ตผมได้ ไม่ใช่ลงมาแล้วมันเป็นดีแดงขึ้นมาสวย <laughs> พี่ติ๊บก็น่าจะรู้ว่าผมไม่เน็ตดำ เนี่ยเดี๋ยวผมว่านะ โอเคผมปล่อยละ <laughs> ผมกดอันนี้ เมื่อกี้กดออกไปอีกจอ รอบแรกนี่ ต้องนำไม่ได้ครับ มารอบนี้แล้ว น่าจะได้อยู่พี่
เจมส์
เฮ้ยเดี๋ยวฮะ
เจมส์ใช้ไอ้นี่อยู่หรือเปล่า
เจ็บอยู่เราถ่ายคลิปอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้ ไม่ไม่
ฮะ
ไม่
ไม่ไหน
ไม่
เนี่ยอยู่ข้างใน
จะยืมไป
เฮ้ยไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  พี่ วาร์ปตรงนี้กันท่าน โอเคได้มีครับมี <laughs> เฮ้ยไหนๆก็จะปิดแล้วพี่ ไม่ต้องอะไรมากชิวๆครับชิวๆ เฮ้ยโอ้โหเหนื่อยเวละ อย่า อย่าอย่า นั่นไง เน็ตมาละเน็ตแดงละ ของพี่หลุดใช่ไหมเนี่ย เอาเหรองั้นของผมหลุดแล้วละ วับวับ ไปไปไป ด่านนี้ใครนำได้เปรียบพี่ตอนรอบที่รอดรอดตรงนั้นน่ะ เอาจริงนะใครใครนำได้เปรียบ อุ้ย เบสเจอไหมน่ะ อ้าวอยู่ไหนอะ เฮ้ยทันปะเนี่ย ไม่ทันโอ้เวน ผมเหยียบแป้นเดียวเนี่ย เอาพี่ใจเย็น <laughs> มา อุ้ยแต่เนี่ย เนี่ยพี่ผมว่าเซ็งตรงนี้แหละคือคือแม่งชอบเนี่ยเหยียบหัวกันน่ะ อย่าอย่าอย่า อย่ามาแหยมอย่ามาแหยม เฮ้ยเสกมาเสกมาโอ้ยโดน ครับผมสอดผมถอดสายแลน <laughs> ดึงไปเลยถอดสายแลนไปเลยเยี่ยม สามวิครับ เฮ้ยพี่อยาโอ้ย <laughs> พี่เกรดผมเต็มแล้วเนี่ย รอบสุดท้ายผมต้องได้อะเพราะรอบสุดท้ายมาได้ยี่สิบห้าพี่ โอ้ยเริ่มแหลกแล้วอ่ะนี่ผมทายเจ็ดร้อยยี่สิบป่ะเนี่ย โอ้ยไปแล้ว เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  เร็ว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  เร็วดิเร็วเร็ว เร็วดีลูกเร็ว เร็วไปเร็วเร็วไปเร็วเร็วไปเร็ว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 สไลด์ข้างสไลด์ข้างไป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  โดนโดนโดนเรียบร้อยชนะ เยี่ยม งอ เอาแล้วทำไมมันมีคนเข้าแทรกผมเนี่ย ไม่ครับ เอา ไอเอา ผมก็เข้าแล้วนี่ แล้วไอ้นี่แม่งเข้ามาแทรกอะไรเนี่ย เอาไอ้นี่ชนะเฉยกวนตีน เย็ดแม่งเอ้ย น่ะดูดิ แต่โอ้ยแต่ผมได้แปดสิบห้า ได้เยอะอยู่ครับได้อ๋อผมผมไม่ได้ยัดบัฟไง ผมต้องยัดบัฟด้วย พี่ครับผมได้ผมได้ปีกละ เย้ตอนนี้นะฮะก็ผมก็ตั้งแต่เล่นมานะครับก็สามารถรับปีกได้แล้วนะครับผมก็ตอนนี้ point สามหมื่นนะครับสามหมื่นแปดสิบนะครับ อ่ะจบกับรับปีกแล้วครับพี่ติ๊บ โอ้ย ได้แล้วสักทีจบกับการเล่นกิจกรรมนี้สักทีผมได้หลุดพ้นแล้ว <laughs> สงสัยมันยังไม่หลุดพ้น <laughs> โอเคผมได้ปีกแล้วผมจะใส่ อย่างนี้ครับ ใส่โชว์หน่อยใส่โชว์หน่อย งอ ต้องใส่ต้องใส่ปึ๊บ งอ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ แจมแจมแจมนะฮะก็ นะฮะ วันนี้ก็หมดแล้วกับการเก็บปีกนะฮะก็ เดี๋ยวจะ หยุดแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะก็ มันไม่มีอะไรแล้วอ่ะกิจกรรมนี้หมดไปแล้วนะฮะก็เหลือแค่ผมเก็บอันนี้อย่างเดียว อะไรวะ นี่ไงสัตว์เลี้ยงนะครับผมเหลืออีกไม่กี่อันนะฮะเพราะอันนี้ผมได้ไปแล้วนะครับผมอันนี้เป็นถาวรนะครับสร้อยนี้ถาวรควรเก็บไว้นะสัตว์เลี้ยงนี่ก็ดีนะครับบวก ที อาร์ เยอะดีนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็กู๊ดบาย